ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาเจอกับเชมอีกครั้งนะคะ ในช่องชาชาเอมค่ะ คลิปวิดีโอของเชมในวันนี้นะคะ ก็จะมา unbox and review กระเป๋าใบใหม่ค่ะ ซึ่งมาจากแบรนด์ Furla นั่นเองค่ะ และรุ่นที่เชมจะนำมาเห่อให้เพื่อนๆชมกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น Furla Re-Candy ค่ะ ซึ่งการกลับมาของกระเป๋า Furla Re-Candy นี้นะคะ ก็ดีไซน์สำหรับ Women Fashion Week Spring and Summer สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งเชมก็ไม่พลาดนะคะ เมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกอยากได้มากๆค่ะทุกคน ซึ่งเขาก็มีออกมาหลากหลายสีมากๆเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเออสีเบอร์รี่ สี grape สีแอปริคอตสี blue นะคะ แล้วก็สีเลมอนนะ สีที่เชมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีอะไรไปไม่ได้เลย นั่นก็คือสีเบอร์รี่นะ ซึ่งก็จะออกเป็นแนวชมพูชมพูนิดนึงนะคะ ซึ่งในอดีตนะคะกระเป๋า Furla Candy เนี่ยก็โอ้โหเป็นที่ยอดนิยมของเพื่อนๆหลายๆคนมากๆเลยเนาะเชมก็มีอยู่ใบหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเนาะว่ารุ่นเมื่อเป็นสิบปีที่แล้วเนี่ยแตกต่างจากรุ่นปัจจุบันอย่างไรนะคะ แต่วันนี้รุ่นที่เชมจะนำมาเห่อให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เป็นรุ่น Mini Satchel Bag ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมนะคะ แต่ถ้าใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปของเชมเป็นครั้งแรกเลยวันนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเชมกันก่อนด้วยเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะก็เป็นถุงนะที่เขาห่อกันกระแทกมานะคะจากเออ Furla เนาะเออเชมซื้อมาจาก furla dot com นะคะ ก็คือซื้อมาจากออนไลน์นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยแหละนะคะอ่า มาดูกันเลย ข้างในก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นถุงผ้านะ เขียนว่า Furla Re-Candy นะคะ ซึ่งถุงผ้าของเขานะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เป็นแบบว่า drawstring backpack ได้เลยนะคะ น่ารักเก๋ไก๋มากๆอ่ะมาดูข้างในกัน นี่ทุกคนโหมาแบบว่าทนุถนอมมาก เด้ๆมาแล้วค่ะทุกคนนี่ Furla Re-Candy นะคะ สีที่เชเอมเลือกมาเนี่ยก็เป็นสีเบอร์รี่เนาะก็คือสีแบบ pink อะง่ายๆนะคะ สีชมพูแหละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นป้ายนะคะ ที่เขาให้มาแบบนี้นะคะ อ่ามาเดี๋ยวเรามาแกะข้างในกันนะคะ นี่ แล้วรุ่น Mini Satchel Bag นะคะก็จะต่างจากไซส์ปกตินะ ก็คือรุ่น Boston Bag ตรงที่ว่าเขาจะแถมนะคะเป็นสายนะเชือกแบบนี้มาด้วยนะคะทุกคนที่เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะสะพายเป็นแบบ cross body ได้นะอันนี้สายก็ไม่สามารถปรับขนาดได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถ remove ออกได้นะนี่จากตรงนี้นะคะ ถ้าเราเอ่อไม่อยากสะพายนะคะ เราก็ remove ออกไปนะ แล้วก็ remove ออกไปแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วเราก็สะพายแบบถือแบบไปแบบเออปาร์ตี้ไปคาเฟ่อะไรแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ น่ารักมากๆนี่ ด้านหน้าเขาจะเขียนว่า Furla แบบนี้เนาะแล้วก็เขียนว่า Re-Candy ส่วนทางด้านหลังก็จะเขียนว่า Re-Candy นะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวชะเอมขอถอดสายออกไปก่อนเนาะอ่ะ เรามาดูด้านในนะคะ นี่เขาก็มี detail นะนี่ที่รูดซิปนะคะเขาก็ปั๊มว่า Furla ด้วย อ่ารูด smooth นะคะ ข้างในอ่าข้างในนะคะ เปิดเข้ามาก็จะมี card นะคะของ Furla เนาะ เป็นเกี่ยวกับพวกเอ่อเอ่อ description ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเกี่ยวกับเอ่อ Furla Re-Candy นะคะอ่ะเปิดเข้ามานะคะ เขาก็จะใส่กระดาษนะแบบดันทรงไว้ให้นะคะ อ่า ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นแบบโล่งๆเนาะแล้วก็ จะมีแบบ tag อยู่ข้างในนี้นะคะ ก็ประมาณนี้อ่า เพื่อนๆเห็นว่าเออกระเป๋า Furla รุ่นนี้เนี่ยเป็นไซส์มินิจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ จริงๆใส่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขาก็ไม่ได้แบบเล็กอย่างที่คิดนะ เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเลยนะคะ เพราะว่าความยาวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วนะคะ ความสูงก็จะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสอง ส่วนความอ้วนเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามจุดห้าสี่ นะคะ ซึ่งก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะทุกคนไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ เดี๋ยวยังไงชะเอมเนี่ยจะลองใส่โทรศัพท์ให้ทุกคนดูแล้วกันนะที่ของชะเอมนะคะ ก็เป็นรุ่นใหญ่สุดของ iPhone นะคะ iPhone เอ่อ สิบสอง Pro Max เนาะก็เดี๋ยวจะลองใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเนาะอ่ะ นี่ใส่เข้าไปอู้ใส่ได้เลยค่ะทุกคนนี่ นี่เห็นไหมคะฟิตพอดีเลยเนาะทุกคนโหถ้าใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ของอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ใบเล็กนะ แล้วก็กุญแจรถลิปสติกนะคะ กระจกหวีเล็กๆ รวมถึงเจลแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะ ก็ฟิตแล้วนะคะ ถือว่า perfect มากๆเลย น่ารักมากๆนะคะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของกระเป๋า Furla Re-Candy รุ่นใหม่นี้นะคะ เขาก็จะมี option นะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเห็นจากในภาพเนี่ย เพื่อนๆก็จะแบบ เอ๊ะ แล้วสายที่มันเป็นโซ่ๆ อันนั้นคืออะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นเอ่อ shoulderstrap นะคะ ที่เป็น chain นะ ซึ่งเป็น optional นะคะ เพื่อนๆต้องซื้อแยกนะ ก็จะมีออกมาด้วยกันเนี่ยอยู่ สามสี่ สีเหมือนกันเนาะ ซึ่งสีที่ชะเอมเลือกมาในวันนี้นะคะ ก็เป็นสี black นะ เป็นสีแบบ simple นะคะ ซึ่งชะเอมว่าเออ น่าจะ work กว่านะคะ นี่ชะเอมก็ซื้อมาพร้อมกับเออกระเป๋าเออ mini satchel ใบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมากับถุงแบบนี้นะคะ ข้างใน ข้างในก็นี่จะเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ เขียนว่า Furla นี่ นี่ เตเด มาแล้วนะคะนี่ เป็นเอ่อ shoulderstrap เนาะ candy shoulderstrap นะคะนี่เขาก็จะมีตัวล็อกแบบนี้นะ เขียนว่า Furla เดี๋ยวเชมถอดให้ทุกคนดู นี่ทุกคน เขาก็จะมีเป็น hook แบบนี้นะคะนี่ ที่เพื่อนๆนะ สามารถที่จะเอาไปเกี่ยวนะคะ กับกระเป๋า Furla ได้ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของ Furla แบบนี้นะ เขียนว่า Furla madeinitaly นะคะ ที่เชมเลือกสีนี้มาเชมว่าเออเราสามารถเอาไปแบบ mix and match กับกระเป๋าใบอื่นได้นะ ก็น่าจะเออเป็นประโยชน์กว่านะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นสีแบบเป็นพลาสติกนะคะ อันนี้ทำมาจาก เอ บี เอส เนาะ เออเป็นพลาสติกสีดำสีใสนะคะ สลับกันไปแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเชมลองเกี่ยวให้ทุกคนดูนะนี่ ตรงหูกระเป๋านะคะ เขาก็จะมีแบบห่วงแบบนี้นะ เราก็ เราก็นำนะคะ hook นี้นะ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะใส่แบบไขว้เนาะ นี่ แบบนี้นะคะ ส่วนหูกระเป๋าเนี่ยก็สามารถที่จะพับเก็บลงมาข้างๆได้นะ แบบนี้เลยนี่ ซึ่ง strap อันนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ได้ทั้งรุ่นเอ่อ Boston Bag แล้วก็ Mini Satchel Bag เลยนะคะ แต่ว่าก็จะสะพายได้แค่ shoulder เนาะตามชื่อเขานะคะ shoulderstrap นะคะ ไม่สามารถที่จะใส่เป็นแบบ cross body ได้ ถ้าใส่เป็น cross body เพื่อนๆก็นี่นะคะ ต้องใช้เออสายที่มากับกระเป๋านะนี่เขาก็มีแบบเนี่ยตะขอเป็นแบบสีเดียวกับกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆ ในส่วนของราคาถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะ กระเป๋า mini satchel bag ใบนี้เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนถ้าเป็นไซส์เออใหญ่เนี่ย ไซส์ปกตินะคะ ไซส์ regular เอ่อรุ่น Boston Bag เนี่ย ก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ในส่วนของเอ่อ shoulderstrap นะคะ ทั้งสี่สีเลยนะ ก็จะราคาเดียวกันนะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ก็จะประมาณนี้ และในส่วนของความแตกต่างนะคะ ระหว่างเออไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ ไซส์ใหญ่เนี่ยรุ่น Boston Bag ที่ออกมาใหม่เนี่ยชะเอมไม่ได้ซื้อมานะคะ แต่จากที่เอ่อดูข้อมูลแล้วนะคะ ขนาดเนี่ยก็จะประมาณเอ่อ Furla Candy ในอดีตนะคะ ซึ่งชะเอมก็มีรุ่นนี้ค่ะทุกคนนี่ นี่ก็คือรุ่น Furla นะคะ Candy Bag นะคะ นี่รุ่นนี้ Furla Candy Bag ในอดีตนะคะ ที่ชะเอมก็นะมีนะคะ เป็น สิบ ปีแล้วนะคะใบนี้นะ จะเป็นรุ่นเอ่อ Gold Glitter นะคะ นี่ และเขาก็จะมีตัวล็อกนะคะ ตรงซิปแบบนี้นะ รุ่นนี้ ถ้าใครเคยดูเอ่อ เปิดกลุ่กระเป๋าของชะเอมนะคะ ตลอด สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะเคยเห็นใบนี้แวบๆนะคะนี่ ซึ่งเขาก็จะมีตัวล็อกนะคะ นี่เป็นของแบบ Furla แบบนี้นะ สามารถ remove ออกได้นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็สามารถที่จะล็อกซิปไว้ได้แบบกันไว้ชั้นหนึ่งอะแต่ว่าเออก็ไม่ได้มีแบบกุญแจล็อกอะไรนะคะนี่ แล้วก็มาพร้อมกับนะ เป็น chain แบบนี้แค่นั้นนะคะใบนี้เนาะอ่ะความแตกต่างนะคะ นี่ก็คือไซส์ปกตินะคะ และอันนี้ก็เป็นรุ่นมินินะคะ เป็นแนวแบบแม่ลูกมากๆเลยนะคะ ซึ่งใบเนี้ยเอาจริงๆก็หนักเหมือนกันเนี่ยพอหิ้วแล้วก็แบบว่า ถ้าใส่ของเข้าไปอีกเชมว่าก็โอ้โหหนักเหมือนกันนะคะ แต่นี่แบบใบเล็กแบบกุ๊กกิ๊กเห็นไหมคะนี่ มันก็จะคนละ feel อ่ะทุกคนเนี่ย แต่ใบนี้คือแบบเบามากๆเลยนะคะ รุ่นใหม่นี้เนาะแต่รุ่นเก่าค่อนข้างจะหนักนิดนึง แบบยังไม่ทันใส่อะไรเลยก็หนักแล้วอะทุกคนนะ เออ ก็ประมาณนี้ ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนกับการ unbox and review กระเป๋า Furla Re-Candy เชมหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอในวันนี้ของชเอม ก็อย่าลืมช่วยชเอมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ใครยังไม่เคย subscribe ช่องของชเอมเลยเนี่ย หรือว่าเข้ามาดูหลายครั้งแล้ว แล้วบังเอิญลืมกด subscribe นะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ชเอมกันด้วยเนาะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาพูดคุยกับชเอมนะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับกระเป๋า Furla Re-Candy เนี่ย ก็สามารถที่จะ leave comment ไว้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยล่ะค่ะ ยังไงวันนี้ชเอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วเนาะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย